สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมากับขนมปังแพนะคะสูตรนี้นะคะเป็นขนมปังโฮลวีตนะคะเปิ้ลผสมโฮลวีต 50% นะคะนุ่มฟูเบามากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อด้านในกันนะคะ นี่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ใส่ไข่ไก่นะคะลงในอ่างผสมค่ะ น้ำค่ะ นมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ ยีสต์ค่ะ แป้งทำขนมปังค่ะ แป้งโฮลวีตค่ะเปิ้ลใช้แป้งโฮลวีตแบบละเอียดนะคะจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ผสมหรือนวดจนหมดผงแป้งนะคะ สามารถใช้เครื่องนวดแป้งในการนวดแป้งได้นะคะ สูตรนี้นะคะแป้งไม่แฉะมากนะคะนวดง่ายค่ะ จะเห็นนะคะว่าแป้งไม่ได้แฉะมากนวดง่ายนะคะ เมื่อแป้งรวมตัวกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะเราจะใส่เนยนะคะเปิดแป้งนะคะ หลังจากใส่เนยไปแล้วนะคะแป้งจะแฉะขึ้นนะคะเล็กน้อยเป็นเรื่องปกตินะคะนวดให้เนยซึมเข้าไปก่อนนะคะแป้งจะ หายแฉะนะคะอย่าเพิ่งเติมแป้งเพิ่มนะคะเพิ่งจะทยอยใส่เนยนะคะ นวดให้เนยซึมเข้าไปแล้วค่อยใส่เพิ่มนะคะแป้งจะได้ไม่แฉะนะคะสำหรับคนที่นวด มือใหม่นะคะถ้าใครมีเครื่องนวดแป้งนะคะก็สามารถใช้เครื่องนวดแป้งในการนวดแป้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะใส่เนยเพิ่มนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะนวดจนขึ้นฟิล์มนะคะหรืออย่างน้อยนะคะแป้งจะต้องเนียนดีนะคะยืดหยุ่นดีนะคะใช้วิธีนวดสลับกับยกฟาดพับทบนะคะแป้งจะเนียนไวนะคะแล้วก็ไม่ค่อยแฉะค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นนวดจนเขารวมตัวกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะใครจะพักแป้งเลยก็ได้นะคะแต่สูตรนี้นะคะเปิ้ลจะพักแป้งรอบเดียวค่ะเดี๋ยวเราจะตัดขึ้นรูปเลยนะคะ นำโดมาชั่งเลยค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะขึ้นรูปและอบในถาดสี่เหลี่ยมนะคะ ขนาด 7x7 นะคะเปิ้ลรองด้วยกระดาษ Air Fryer นะคะ เขาก็สะดวกดีนะคะ ประมาณนี้อาจจะมีขอบติดพิมพ์บ้าง เดี๋ยวเราทาเนยกันติดเอานะคะ เปิ้ลจะตัดแป้งนะคะก้อนละประมาณ 31 กรัมนะคะ 16 ก้อน จะเป็นก้อนเล็กๆนะคะ เปิ้ลตัดแป้งหมดแล้วนะคะ ทั้ง 16 ก้อนนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะครึ่งกลมนะคะ แล้ววางเรียงลงในพิมพ์เลยนะคะ หยิบก้อนแรกที่เราตัดออกมาก่อนนะคะ แป้งจะไม่ติดมือนะคะ นุ่มเนียนดี นะคะ ครึ่งค่ะเบาๆ นะคะ ให้เป็นทรงกลมแล้ววางเรียงลงในพิมพ์เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง 16 ก้อนนะคะ จากนั้นเราจะพักแป้งนะคะ ให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ให้ขึ้นมาถึงเกือบๆถึงขอบพิมพ์เลยนะคะ แล้วเราค่อยไปวอร์มเตานะคะ เพื่อเตรียมอบค่ะ พักแป้งค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้งก็ขึ้นดีมากแล้วนะคะ ขึ้นมาถึงขอบพิมพ์แล้วนะคะ เปิ้ลวอร์มเตาอบเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนนำเข้าอบนะคะ เปิ้ลจะทาด้านบนบางๆนะคะ ด้วยนมค่ะ ทานมบางๆให้ทั่วนะคะ เมื่อทานมเสร็จแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ
สามารถสนับสนุนการทำวิดีโอของเราได้นะคะ ด้วยการกดปุ่ม YouTube Super Thanks นะคะ หรือกดส่งดาวใน Facebook ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อบสุกออกมาแล้วนะคะ ด้านบนนะคะ เปิ้ลจะทาทันทีนะคะ ด้วยนมค่ะ ถ้าชอบเนยหอมๆนะคะ สามารถทาเนยละลายก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะเปิ้ลจะทิ้งเอาไว้ในพิมพ์นะคะ สักประมาณ 3 นาทีนะคะ แล้วค่อยเอาออกจากพิมพ์ค่ะ นุ่มฟูเบามากๆเลยใช่ไหมคะ เราก็พักแป้งแค่รอบเดียวด้วยนะคะ ยังไงวันนี้เปิ้ลก็ลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ